เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Pixel กรณีในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาครับสำหรับเกมสายฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ใน chain Ronin Wallet แต่มีเงื่อนไขในการถอนเพราะต้องเป็น VIP ก่อน วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาลุยกิจกรรมสำหรับตัวของ Mocha World นะครับก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่น่าจับตามองแล้วก็เพื่อนๆสามารถเล่นกันได้นะครับโอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวของกิจกรรมกันเลยดีกว่า เราเข้ามาในกิจกรรมนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมีกระเป๋า หรือสมัครตัวของกระเป๋าโมค่าก่อนนะครับนี่นะ โมคาน่านะครับเป็นกระเป๋าตัวนี้นะก็สำหรับการสมัครนะครับจะมีทั้งหมด 3 วิธี แต่จริงๆวิธีแรกจะง่ายที่สุดนะครับที่ เชื่อมต่อตัวของ Gmail เลยนะเพื่อนๆผมใช้วิธีแรกนะ ในเรื่องของการสมัครตรงนี้นะครับตอนแรกผมทำคลิปไปแล้ว แต่มันมีข้อมูลส่วนตัวเยอะนะครับก็เลยเพื่อนๆสามารถไปศึกษาหรือไปกด sync กดเชื่อมต่อตัวของ Gmail ได้ง่ายสะดวกนะครับ ตรงนี้ผมก็ขออภัยด้วยละกันนะ ในเรื่องของการสมัครไม่มีให้ดูนะ โอเคนะเพื่อนๆเมื่อเพื่อนสมัครมาแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องใส่ในเรื่องของตัวโค้ดนะครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของการเคลมนะครับ ตรงนั้นก็จะมีในการล็อกอิน MetaMask ด้วย แล้วก็จะมีในการ เคลม NFT นะครับแล้วก็จะเป็นการใส่โค้ด เดี๋ยวโค้ดของโมค่าเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างละกัน ถ้าเพื่อนๆไม่แปะโค้ดเนี่ย มันจะไม่สามารถเข้าไปสู่มันจะไม่สามารถเข้ามาสู่หน้านี้ได้นะครับ มันก็จะติดอยู่ในหน้าใส่โค้ดนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดให้นะครับ ก็ในเรื่องของตัวกิจกรรมนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมานะครับ กิจกรรมเนี่ยผมทำ mission นะครับผ่านอันนี้ไปละ mission ในเรื่องของตัว เริ่มแรกนะครับนี่ไงLet's get นะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นนะครับในเรื่องของตัวภารกิจ ส่วนอีกอันนึงอ่ะผมไม่ได้เล่นครับไอตัวเนี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่ได้จอยนะแล้วก็กิจกรรมที่ผมมาทำในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ craft นะครับ การ craft ดวงดาวนะครับจะถึงวันที่ 12 มกราการ craft ดวงดาวเนี่ยก็จะ อยู่ในตัวเกมเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าในการ craft มันเป็นยังไงนะ แล้วก็ตัวของรางวัลนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เลย reward ที่เราได้ก็คือ 1ที่1ถึง 1,000 นะครับ ก็ถ้า 1,000 บวกขึ้นไปเนี่ยเราจะได้ตัวของ RP แต่ตัวของ RP เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรต่อนะครับ แต่ตรงนี้ก็เอาโฟกัสเพียงแค่1 1ถึง100 ก็ได้ครับ หรือว่าถึง1ถึง1,000อ่ะ ตอนนี้ผมติดอยู่ที่น่าจะ top 300 นะครับ น่าจะอยู่ทัก300เนี่ยแหละ ก็ถ้าจะสุ่มผมก็มีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ <coughs> แต่สิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดก็คือเป็น land นะครับ เป็น land น้ำด้วยนะ land สีฟ้านะครับ land ที่แบบทุกคนต้องไปปลูก water mint นะแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว โบนัสนะครับโบนัส reward pool นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสุ่มแบบไหนนะครับ ก็น่าจะแบบใครที่เล่นกิจกรรมการ craft แหละนะครับ แบบ craft เกือบทุกวันเลย เกมนี้นะครับ ใครที่เป็นในเรื่องของตัวสุลต่าน หรือเป็นในเรื่องของ มีเงินขนาดไหนกิจกรรมเนี้ยไม่สามารถใช้เงินเปย์ได้นะครับเพราะมันต้องใช้ในเรื่องของตัวดวงนะครับดวงจริงๆเลยนะเพื่อนๆโอเคนะครับวิธีการเล่นนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปพูดถึงในภายในเกมแล้วกันนะครับก็นี่นะครับรางวัลตามนี้แล้วก็ใน Discord นะครับเดี๋ยวผมแถมอันนี้ให้ไปสักนิดนึงละกันที่คนปักหมุดไว้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดหน้านี้ไว้นะครับเพื่ออธิบายให้กับเพื่อนๆนะครับในฟังก์ชันในการหาการ์ดโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมมาเลยดีกว่าเราเข้ามาในตัวเกมแล้วครับอันนี้เป็น ID หลักนะครับในการเล่นกิจกรรมครั้งนี้เพื่อนๆจะไม่สามารถถอนเหรียญ Berry ได้เลยนะครับมันก็ Berry เพื่อนๆก็จะหมุนอยู่ประมาณนี้แหละนะครับประมาณ 2,000 ถึง 4,000 5,000 ถ้าเราถอนนะครับเราจะไม่มี เงินที่ไปซื้อนะครับอุปกรณ์มา craft ตัวของการ์ดได้อันนี้เดี๋ยวผมจะไป craft การ์ดให้เพื่อนๆดูสักชิ้นหนึ่งละกันนะครับนี่มัน craft ได้อยู่ อ่ะน่าจะได้ใบหนึ่งนะวันนี้ผมก็ จบไปอยู่7ดาวนะครับถ้ามาดูตรง dashboard ตรงนี้นะครับดูตรงนี้ dashboard ตรงนี้ก็ได้นะก็นี่ครับจะมีรายชื่อของผมแต่ rank อ่ะมันไม่ได้บอกนะครับเพราะในนี้มันบอกแค่1 ถึง 10นะก็สำหรับวันพรุ่งนี้ผมก็ลุ้นให้ผมได้แบตเตอรี่เยอะๆนะครับสัก27แบตเตอรี่เนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับก็อยากจะติดอยู่นะพรุ่งนี้ผมก็น่าจะ10ดาวครับถ้าแบบคนที่10ดาวเขายังไม่ไปไกลนะแต่คนนี้14อ่ะ2คนเลยนะครับคนนี้เขา craft ก่อนนะครับเขาเลยติดที่1ที่1เนี้ยคือ NFT แพงมากเลยนะเพื่อนๆนะครับนี่ไม่มีเหมือนใครนะมีแค่1เดียวนะครับราคาน่าจะประมาณ 2-3 แสนนะบาทนะครับ ไม่ใช่ดอลนะครับราคาเป็นบาท <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาแล้วนะครับใครที่จะเล่นนะครับเพื่อนๆก็ ต้องอย่างที่ผมบอกนะครับเราต้องมาทำการเชื่อมต่อตัวของโมค่าก่อนนะครับ ไปสมัครโมค่าก่อนนะครับ สมัครโมค่าเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปที่หน้า dashboard นะครับไปเชื่อมต่อในเรื่องของตัวโมค่าในหน้าตัวของโซเชียลก่อนนะครับ นะครับให้มัน sync กัน โอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับก็จะมีนะครับตู้แบตเตอรี่นะครับ24 ชั่วโมงในการ cooldown นะครับก็มากดรับตรงนี้จะเป็นสุ่มนะครับเพื่อนๆเห็นมีคนได้สูงสุดก็น่าจะ27แบตเตอรี่ นะครับน้อยสุดน่าจะ9แหละนะครับเพราะผมเห็นมีคนคือผมได้9นะครับได้9มา2วันแล้วนะครับได้มา16นะครับ16แล้วก็เป็น9 9นะครับก็เลยทำให้ ดาวผมมีเท่านี้นะแล้วก็พอเราได้แบตเตอรี่นะครับแล้วเราก็มานะครับตรงนี้นะ research แบตเตอรี่นะครับก็คือกดแบตเตอรี่เอามาใส่ตรงที่เครื่องนะครับกด แบตเตอรี่เนาะมาใส่ที่เครื่องแล้วก็รอนะครับ ตรงนี้นะครับจะเสียพลังงานอยู่10นะครับก็คือสมมุติถ้าเรามีแบตเตอรี่อยู่ที่10ก้อนนะครับเราต้องมีพลังงานอยู่ที่100นะครับเพราะมันเสีย energy ด้วยแล้วก็ในการ craft นะครับก็เสีย energy เหมือนกันเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูน่าจะ craft ได้ใบหนึ่งนะครับนี่นะนี่ผม craft ให้ดูเนี่ยนะครับเห็นไหมผมจะเสีย energy นะครับก็30วิตรงนี้ก็จะเป็นธาตุนะครับตัวของ AN นะครับก็พอเราได้การ์ดมาแล้วนะครับเราก็มา craft ในเรื่องของตัว Mocha Star ตรงนี้ก็จะ craft เป็นดวงดาวนะครับสะสมไปนะครับก็สะสมไปเรื่อยๆเลย นะครับ7แล้วนะครับ ตอนนี้ผมขาดการ์ด4ใบใช่ปะวันพรุ่งนี้ผมก็ต้องลุ้นว่าการ์ด4ใบเนี่ยจะมาหรือเปล่านะครับก็หวังว่าจะมาสัก <coughs> จะสามารถทำได้สัก 3 ดาวนะ อย่าผมมันต้องลุ้นตัวของแบตเตอรี่เลยนะครับ นี่อันนี้เราเสร็จละนะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้เราหมดละ เนี่ยเราไม่มีอะไรที่จะ craft แล้วนะครับ เราก็ต้องไปลุ้นวันพรุ่งนี้แทน กิจกรรมนี้ผมว่าสนุกนะครับ สนุกสนุกมาก สนุกตรงลุ้นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยตรงแบตเตอรี่นี้นะ แต่ถ้าของเพื่อนๆเต็มนะครับ มันก็จะมีถังขยะข้างๆ เอาไว้ทิ้งได้ ก็ตอนนี้ผมมี1ใบแล้วนะครับ ผมก็จะเรียงไว้เป็นแบบนี้ เรียงไว้นะครับ นี่นะ ก็เรียงไว้ให้มันครบ5ใบนะครับ ก็จะได้1พรุ่งนี้ก็หวังว่าไม่ต่ำขอไม่ต่ำกว่า 2 ดาวนะครับ 3 ดาวยิ่งดีนะ ขึ้นมา 10 นะครับ ก็โอเค ตามนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่าฟังก์ชันตรงนี้เพื่อนๆแบบจำสิ่งของไม่ได้ใช่ปะใน Discord นะครับ กดตรงที่ปักหมุดนะครับ มีคนปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แปลว่าเราไปซื้อของในตลาดเนี่ย เพื่อนๆก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ละของเนี่ยมันจะมีเลเวลบอกด้วยนะครับว่า ใช้เลเวลไหนนะครับที่จะได้มาสำหรับผมผมสามารถ craft นะครับตัวของ iron bar ได้นะครับกระสุนได้ ข้าวเนี่ย power ไอ้พวกเนี้ยนะครับต้นทุนมันก็จะถูกกว่าไปซื้อในตลาด นะครับส่วนไอเนี้ยมันจะสุ่มจากตู้นะครับนี่จรวดนะครับเป็นบล็อกเนี่ยเป็นเลโก้ใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็น coin เป็น คิตตันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ dust นะครับน้ำยา dust ไอของพวกเนี้ยมันจะได้มาจากตู้นะครับแต่จริงการ์ดเนี่ยเราไม่ต้อง craft ก็ได้นะเพื่อนๆ ถ้าเราดวงดีอ่ะเรากดสุ่มในเรื่องของตัวตู้ใช่ปะมันออกมาเป็นการ์ดให้เลยนะครับมันก็จะประหยัดในเรื่องของตัวค่า craft ที่เราซื้อนะครับ BU เนี่ยคือหนักสุดแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ BU หนักสุดแล้วคือของมันใช้แบบเยอะนะอื่นๆยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ของตลาดนะครับที่เอามา craft มาเลยขึ้นนะครับของที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยไอ้น้ำยาตัวของ น้ำยาสีฟ้าเนี่ยนะครับราคานี้ก็ขายได้อยู่นะครับออกง่ายด้วยยางไม้ก็ขึ้นนะครับของต่างๆเลยประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้า Discord ก็เข้า Discord ได้นะครับมี Discord พูดคุยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเกมนะครับนี่นะก็เนี่ยถ้าใครมีปัญหาอะไรก็พิมพ์นะครับก็จะ มีคนพิมพ์บอกนะกลุ่มตอนนี้ก็เงียบเหงาอยู่นะครับคนน่าจะแบบว่าไม่ค่อยได้ active อะไรกันสักหน่อยแล้วในการเล่นนะครับเพราะมันไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะครับสูตรต่างๆหรือว่าในการปลูกอะไรเนี่ยใครปลูก water mint ได้ก็ไปปลูก water mint กันแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกิจกรรมนี้ก็อย่าพลาดกันนะเพื่อนๆเพราะกิจกรรมนี้นะครับทุกคนงบน้อยก็เล่นได้นะครับใครที่ได้แบตเตอรี่เยอะ ได้แบตเตอรี่เยอะเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสได้แบบติด1ใน10เลยนะครับมันสุ่มจากแบตเตอรี่จริงๆนะครับส่วนผมอ่ะ2วันผมได้9มา2วันแล้วไงก็วันพรุ่งนี้ขอให้ได้16ก็ได้นะครับเหมือนวันแรกอ่ะ16หรือ20 20ขึ้นไปนี่กำลังดีเลยนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่และอีกอย่างหนึ่งนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเรามาสุ่มเครื่องตัวของแบตเตอรี่เนี่ยใช่ปะมันก็มีโอกาสได้แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับส่วนมากผมได้แค่1ก็คือเสีย energy ไป10ฟรีๆเลยนะครับเพราะว่าเราแลก1มันกลับมา1เสีย energy ฟรีใช่ปะแล้วเรากดไปอีกอะไรเงี้ยนะครับเสีย20 energy ได้มา แบตเตอรี่อันเดียว <laughs> นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็น่าจะหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะในเรื่องของตัวกิจกรรม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืม ใส่โค้ดตัวของโมค่านะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้นะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า